ในทุ่งกว้าง ของ ถวัลย์ มาศจรัส พอพ่อเริ่มเกี่ยวข้าวแม่ของจอร์จก็เริ่มตัดต้นไม้กวาดที่อยู่หลังบ้านออกไปผึ่งแดดไว้เป็นจำนวนมาก ท้องฟ้าวันนี้เป็นสีฟ้าสดใส ต้นไม้กวาดผึ่งแดดอยู่ 5-6 วัน ใบหยักเล็กๆและดอกสีเหลืองน้อยๆนั้นก็ร่วงกองอยู่กับผืนดินเหลือไว้แต่ก้านเหนียวสีน้ำตาลจางๆ จอร์จกลับมาจากบ้านเพื่อนขณะแม่กำลังใช้เชือกปอมัดต้นไม้กวาดเป็นอันๆขนาดอันละ2 กำมือ มัดไม้กวาดไปไหนเยอะแยะครับแม่ จอร์จก็ไปช่วยแม่รวบต้นไม้กวาดแห้ง เตรียมยาลานนวดข้าวอะสิ แม่ตอบโดยไม่เงยหน้ามือสารวนอยู่กับการใช้เชือกปอมัดไม้กวาดทีละเปลาะทีละเปลาะอ๋อ ที่พ่อให้หนูตักขี้ควายใส่ปี๊บเอามายาลานนี่เอง เด็กน้อยนึกขึ้นมาได้ แม่หัวเราะแล้วขี้ควายน่ะพอหรือยัง พอแล้วล่ะแม่หนูตักไว้ตั้งหลายปี๊บงั้นก็ช่วยแม่ตักน้ำเตรียมยาลานกันดีกว่าไหม แม่หยิบไม้กวาดอันสุดท้ายไปกองรวมกันไว้โคนต้นมะม่วงก่อนจะเดินไปหิ้วปี๊บขี้ควายมายังลานว่างหลังบ้านที่ถากเตรียมไว้ทำลานนวดข้าว แม่เอาปี๊บขี้ควายสดมาตั้งเรียงๆกันไว้ ลานดินได้รับการปรับซึกเกือบเรียบ จอร์จหยิบไม้กวาดที่แม่เพิ่งทำเสร็จมากวาดใบมะม่วงและเศษหญ้าจนเตียนรื่น แม่เอาน้ำเติมลงไปในปี๊บขี้ควายใบแล้วใบเล่าแล้วใช้ไม้กวนขี้ควายให้เละเหลว จอร์จช่วยแม่อย่างขันแข็งเขากวนขี้ควายในปี๊บด้วยความสนุกใจนึกไปถึงการกวนข้าวกระยาทิพย์ที่งานวัด ทำไมต้องกวนขี้ควายนานๆนะแม่ จอร์จนึกฉงน กวนนานๆขี้ควายกับน้ำจะได้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเวลายาลานมันก็จะทำให้เกิดความเหนียวแล้วก็เกาะตัวกัน พอยาแล้วจะได้อุดร่องอุดรูดินได้สนิทเมล็ดข้าวจะได้ไม่จมหายลงไปไงล่ะ แม่สอนความรู้ให้ เรื่องอย่างนี้ในโรงเรียนคงจะไม่มีสอนเป็นแน่จึงต้องอาศัยการถ่ายทอดจากปากต่อปากกันอย่างนี้ พอกวนขี้ควายเข้าที่ไม่ข้นไม่เหลวเกินไปแล้ว แม่ก็ใช้น้ำพรมจนทั่วลานจากนั้นก็เทขี้ควายลงไปในลานจากมุมสุดด้านซ้ายมือก่อน เทไว้เป็นหย่อมๆทีละปี๊บแล้วใช้ไม้กวาดกวาดไล้เกลี่ยให้ถึงกันปี๊บแล้วปี๊บเล่า ไม่นานนักก็ได้ลานวงกลมเป็นบริเวณกว้าง ทำไมขี้ควายมันไม่เหม็นนะแม่ จอร์จส่ายจมูกดมไปทั่ว ควายมันกินแต่หญ้าไม่เหม็นหรอกลูก ไม่หนำซ้ำพอแห้งดีแล้วยังจะได้กลิ่นหญ้าจากลานนวดข้าวอีกด้วย แม่พูดและเอามือละเลงไล้ขี้ควายยาตามขอบขอบลานที่ไม้กวาดกวาดไล้เข้าไปไม่ถึงอีกด้วย จอร์จพยักหน้าเข้าใจ ทอดสายตาดูลานที่เพิ่งจะยาเสร็จ คิดแล้วก็เหมือนกับเอากาวเหนียวๆมาฉาบทาไว้หน้าดินเพื่อรองรับเมล็ดข้าวจากการนวด ควายนี่พิเศษจริงๆเลยนะ นอกจากช่วยไถนาลากข้าวแล้ว ขี้ก็ยังมีประโยชน์ เด็กชายคิดในใจและรู้สึกรักควายของตัวเองขึ้นมาจับใจ พ่อบรรทุกข้าวใส่เลื่อนมาวันแล้ววันเล่า กองข้าวค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น ต้นข้าวแห้งสีน้ำตาลอ่อนกับเมล็ดสีเหลืองจำปาสร้างความอิ่มเอมให้กับพ่อแม่ยิ่งนัก พ่อหลอมข้าวเป็นระเบียบ เรียงสูงขึ้นไปเป็นรูปหมอนขวานหันหน้าพระข้าวออกสู่ลานรวงข้าวเหลืองเข้มซ้อนไร่เรียงเป็นชั้นลดหลั่นงดงาม แม้แต่กระดาษเป็นชายธงเล็กๆหลากสีทั้งเขียวและแดงพันกับปลายไม้เล็กๆปักไว้ตามฟ่อนข้าวรอบลอมข้าวประดับประดาด้วยกระดาษรุ้งบิดเกลียวเป็นสายยาวพลิ้วลม ถึงวันนี้ลานนวดข้าวแห้งสนิท ขี้ควายที่ยาไว้แห้งเป็นสีเขียวอ่อนอมน้ำตาลจางๆ กลิ่นคล้ายหญ้าแห้งระเหยออกมาจากผืนลานเป็นกลิ่นที่ชาวนาบอกว่าหอมเพราะคุ้นเคยมานานนัก เป็นกลิ่นที่สร้างความสุขความสมหวังให้กับชีวิตของชาวนา ถ้าปีใดไม่ได้กลิ่นลานนวดข้าวแล้วก็หมายความว่าปีนั้นคือปีที่อาดูรต่อชีวิตของชาวนา เช้าวันหนึ่งแม่จัดแจงปูเสื่อทับลงไปบนลาน พอตะวันเริ่มโผล่ทุ่งหลวงพ่อกับพระลูกวัดก็เดินจีวรอารามเหลืองมาด้วยใบหน้าอิ่มบุญตามด้วยลูกศิษย์วัดตัวเล็กๆอีก 2-3 คนรั้งท้าย พ่อนิมนต์พระให้นั่งหน้าพระข้าว หลวงพ่อถามสารทุกข์สุขดิบก่อนจะเริ่มพิธีสวดมนต์ทำบุญลานข้าว หลังพรมน้ำมนต์แล้วพ่อแม่และเพื่อนบ้านใกล้เคียงรับปากกับหลวงพ่อว่าปีนี้โบสถ์ที่ค้างคามาแรมปีนั้นคงจะเสร็จสิ้นกันสักที จำเริญจำเริญเธอโยม ช่อฟ้าใบละกานั่นไม่สำคัญเท่าจิตใจที่มั่นคงของพวกโยมหรอก หลวงพ่อเคี้ยวหมากหยับหยับก่อนจะคายออกมาให้พ่อกับแม่เก็บไว้ จอร์จมองกองข้าวสูงเหมือนหมอนขวานใบโตนั้น มันสูงเลยหัวจอร์จเลยหัวพ่อ พ่อบอกว่าอยากให้มันสูงเทียมฟ้าเทียมเมฆนู่นเลย ถ้าสูงถึงเมฆก็ต้องนวดเป็นปีๆสิพ่อ เป็นปีพ่อก็ยอมลูก พ่อหัวเราะ เสียเวลาแย่ ลูกชายว่าแย่พ่อก็ยอม คราวนี้พ่อหัวเราะดังขึ้นไปอีก มันยังไงอะพ่อ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน พ่อใช้สองมือสอดเข้าไปใต้รักแร้ทั้งสองของลูกชายแล้วยกชูร่อนไปในอากาศหัวเราะอย่างมีความสุข จอร์จจำได้ว่าหลังจากนาล่มนาแล้งมาแล้ว2 ปีพ่อก็ไม่ได้เล่นอย่างนี้กับเขามานานแล้ว หลังจากชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็เป็นช่วงที่โรงเรียนปิดภาคเรียนพอดี ห้าสหายแห่งบ้านทุ่งเก็บหนังสือเก็บตำรากองไว้ที่เสาเรือนออกไปเรียนกับโรงเรียนธรรมชาติที่มีหลักสูตรภาคปฏิบัติให้เรียนรู้มากมาย หลักสูตรนี้มีทั้งความตื่นเต้นหวาดเสียวปนความสนุกอยู่ทุกบทเรียน หากเอาผืนนาแต่ละแปลงเป็นหน้าหนังสือบทเรียนบทนี้มันมีหลายพันหลายหมื่นหน้า มีภาพประกอบพราวไปทุกแผ่นที่พลิกผ่าน มันสนุกไม่น่านายไม่เหมือนหนังสือเล่มเล็กๆที่ครูสอนอยู่ในโรงเรียนซึ่งเด็กๆเห็นว่ามันไม่เอาไหนซะเลย
เปีย เปียโว้ยเปีย วู้
จอดแก้วแก่นจุกประสานเสียงกันตะโกนเรียกเปียอยู่หลังบ้าน วันนี้เด็กๆนัดกันไปเก็บข้าวตกที่ท้ายทุ่ง ทุกคนมีกระป๋องย่อมๆบ้างถังพลาสติกหูหิ้วใบเล็กๆบ้างแต่จอร์จใช้ถุงข้าวสาร วันนี้เขายังแต่งตัวหน้าขำกว่าเพื่อนเอาถุงข้าวสารที่เตรียมมาพับเล็กๆแล้วโพกหัวปล่อยชายลงมาข้างๆให้ดูเป็นพม่า ไอ้เขาเรียกพม่าหาข้าวตกเว้ย จอร์จโอกกับเพื่อนๆอย่างนั้น ข้าวตกที่เด็กๆกำลังจะแห่กันไปเก็บนี้เป็นข้าวติดรวงที่มันหล่นเรี่ยราดอยู่กลางทุ่งนาเนื่องจากการที่ชาวนาหอบข้าวกองไว้พอขนขึ้นเลื่อนหรือล้อเพื่อขนข้าวเข้าบ้านข้าวบางรวงก็เลยหล่นอยู่ ข้าวตกอีกประเภทหนึ่งคือข้าวที่เก็บเกี่ยวไม่หมดหลงหูหลงตารอดคมเคียวไป นาอันหนึ่งอันหนึ่งมีเป็นจำนวนไม่น้อยแต่ก็ไม่มากถึงกับเป็นฟ่อนๆการเก็บจึงต้องเดินกันไปเรื่อยๆอันแล้วอันเล่า เปียโดดแผลวจากบันไดพร้อมด้วยถุงปุ๋ยใบใหญ่เพื่อนๆพากันหัวเราะ
เอ้ยเปียถ้าได้เต็มถุงปุ๋ยนั่นแกจะยกมาไงวะ
จอดร้องถาม
ไอ้มันได้เหรอหน้าข้าเอามาจนได้แล้ววะ
เปียตอบลิงโลดนึกฝันหวานวาดมโนภาพเห็นข้าวตกเต็มถุงปุ๋ยมองเห็นเงินปลิวมาหา ภาพสุดท้ายเป็นภาพของก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่กับน้ำแข็งใสใส่ขนมปังราดน้ำหวานสีแดงสวยโรยด้วยนมข้นขาวจั๊วะ เปียเผลอเลียริมฝีปากด้วยความอร่อย
น่าเดิน
จุกคนตัวเล็กกว่าเพื่อนออกคำสั่งจอดหมั่นไส้ง้างตีนหวดเบาๆที่ก้นจุกไปหนึ่งทีอย่างเอ็นดู ลมร้อนพัดโชยแผ่วผิวเปลวแดดระยิบเต้นเป็นเปลววิบวิบตาคลื่นกระไอแห่งความร้อนลอยขึ้นเป็นริ้วๆข้าวในนาเหลือแต่ซางข้าวเป็นตอสั้นๆสีน้ำตาลอ่อน ทุ่งทั้งทุ่งที่เคยเขียวขจีสดใส บัดนี้มันโรยราเหี่ยวแห้ง ท้องนาดูเงียบเหงาร้างผู้ร้างคน
รู้ยังแต่นาตาเฉยเลยเนาะ
แก้วปรึกษาเพื่อนๆ แก้วว่า
แล้วก็บุกไปถึงหนองตาขาวโดดน้ำไม่ชุ่มปอดแล้วค่อยกลับบ้านเฮ้ยเข้าทีเว้ยแกน
เด็กๆชอบใจ ตกลงแล้วก็แยกกันไปคนละทิศ หาเก็บข้าวตกที่หลงหูหลงตาเจ้าของนา นาอันหนึ่งอาจจะได้ไม่กี่รวงแต่นาบางอันก็เก็บกันไม่หวาดไม่ไหว นาไหนที่เจ้าของเกี่ยวเองที่จะให้ข้าวรอดตาไปนั้นยากนัก แต่นาไหนที่เจ้าของนาจ้างเขาเกี่ยวแล้วคนเกี่ยวจะไม่พิถีพิถันเก็บมันทุกรวงนาอย่างนี้แหละที่ทำให้เกิดอาชีพเก็บข้าวตกขาย
เฮ้ยพวกเอ็งอยากได้มากๆก็ดูนาอันไหนที่สร้างข้าวรอบๆมีรอยเลื่อนรอยล้อมากๆเข้าไปเถอะ
จอร์จบอกเพื่อนๆด้วยความหวังดีเป็นการถ่ายทอดความรู้นอกตำราอีกแบบหนึ่ง เพราะการที่เขาขนข้าวขึ้นลงบ่อยๆนั้นรวงข้าวย่อมมีการหลุดลุ่ย อยู่กับธรรมชาติต้องเป็นคนละเอียดละออใครที่เป็นคนช่างสังเกตสังกาย่อมได้เปรียบกว่าคนอื่น เด็กๆเดินฝ่าเปลวแดดเหมือนไม่รู้ร้อนต่างเพลินไปกับการรวดเมล็ดจากรวงข้าวที่ตกค้างใส่ถุงใส่กระป๋องเป็นที่สนุกเสียงโหวกเวกตะโกนอยู่เป็นระยะ พอถึงหนองตะขาวก็ได้ข้าวกันคนละหลายลิตร จอร์จปาดเหงื่อที่ย้อยพราวเต็มใบหน้า
อุ้ยเค็มชิบโป๋งเลยเว้ย
เสียงแก้วตะโกน เหงื่อที่ใบหน้าของเขาไหลย้อยไปที่ริมฝีปากจังหวะเดียวกับที่เขาแลบลิ้นออกมาพอดี หนองน้ำตะขาวเป็นหนองน้ำกลางทุ่งที่ชาวบ้านได้อาศัยมาเนิ่นนาน เสร็จจากนาก็ไปล้างเนื้อล้างตัว ยามเย็นก็ต้อนควายลงไปอาบน้ำหน้าแล้งก็ใช้เป็นที่หาปลาหาหอย
อาบน้ำเว้ย
สิ้นเสียงเด็กๆก็ถอดเสื้อถอดกางเกงล่อนจ้อนถอยหลังออกไปไกลแล้วพุ่งเหลาลงหนองน้ำกันเป็นแถวๆฟองน้ำแตกกระจาย เด็กๆดำผุดดำว่ายเล่นไล่กันจนตะวันคล้อยจึงกลับบ้าน ก่อนจะแยกจากกันจอร์จบอกกับเพื่อนๆว่า
เงินขายข้าวเนี่ยส่วนหนึ่งเอามารวมกันซื้อเทียนกับน้ำมันก๊าซไว้บ้างนะ บ้าซื้อทำพระแสงอะไรอ่ะ
เปียย้อนถาม
อ้าวก็เอาไปเคี่ยวแล้วลงพื้นห้องเรียนใหม่สิวะมันจะได้สวยๆ
เออดีดีเด็กๆเห็นด้วย
ไอ้กว่าโรงเรียนจะเปิดคงได้หลายบาทนี่
จอร์จว่า
แล้วพอพ่อค้าขายข้าวเขาจะแอบลักขายสักถังหนึ่งเอาเงินไว้รวมของเราต่างหาก
จอร์จหัวเราะ
เฮ้ยบาปไตโหง
แก้วกับแก่นพูดขึ้นพร้อมๆกัน
ไอ้ช่างเหอะข้าเป็นหัวหน้าชั้นมันต้องออกมากกับพวกแกอยู่แล้ว
จอร์จวางท่าพึงแสดงถึงความภูมิใจในการเป็นผู้นำของเขา
แหม เกิดเปิดเทอมไปพวกในชั้นเขาไม่เลือกแกจะว่าไง
จุกแย้งบ้าง
โอ้จริงด้วยขึ้นชั้นใหม่ก็ต้องเลือกกันใหม่แล้วพวกที่สอบตกมันโตกว่าเรามันก็อยากเป็นหัวหน้าเราดิ
แก้วชักเห็นคล้อยตาม
เอานะพวกเองเลือกข้าแล้วกัน
จอร์จสรุป
ครับท่านหัวหน้า
เด็กๆประสานเสียงขึ้นพร้อมกันทำให้จอร์จยิ้มออกเด็กๆพากันอมยิ้มบางคนก็ป้อนลูกยอให้จอร์จฟังซะหวานหู
เอ้ยบางทีข้าให้2 ถังเลยเว้ย
จอร์จโอกับเพื่อนๆก่อนจะจากกัน จอร์จแก้วแก่นเปียและจุกเดินหิ้วกระเป๋าหนังสือเรียงหนึ่งไปบนคันนา โรงเรียนเลิกแล้วเด็กๆแยกย้ายกันกลับบ้านเป็นทิวแถวเสียงตะโกนหยอกล้อดังสนั่นทุ่งไปตลอดทาง
ไอ้พวกเรา
จุกซึ่งเดินรั้งท้ายตะโกนโวกโวก
พรุ่งนี้ตามอีโบมาเล่นเขมรบุกไทยกันดีกว่าเว้ย เฮ้ยตั้งแต่คบกันมาเพิ่งเห็นไอ้จุกมันหัวแหลมวันนี้เว้ย
จอร์จหัวโจกของเด็กๆหัวเราะร่าชมจุก
ขี้เกียจตัดไม้ว่ะ
แก้วบอกเพื่อน
เฮ้ยขี้เกียจไม่ต้องเล่นดิวะ
แก่นทำท่าไม่ง้อ
คงสนุกชิบหายเลยนะ
เย็นนั้นเด็กๆต่างคว้ามีดออกไปหาแขนงไผ่ปล้องงามๆยาวประมาณฟุตเศษ เลือกเอาชนิดที่ปล้องตรงรูตรงกลางขนาดนิ้วก้อยเล็กๆของเขาลอดได้ไม่คับไม่หลวมเพื่อเอาไปทำอีโบะ อีโบะนี่บางแห่งเรียกโผล่บางแห่งเรียกเพลาะบางแห่งเรียกบ้องตบ สุดแท้แต่ว่าเด็กถิ่นไหนจะได้ยินสำเนียงลูกกระสุนของอีโบะที่ดันออกมาดังอย่างไรก็เรียกกันไปตามภาษาถิ่น จุกขมักเขม้นคัดเลือกเอาแขนงไผ่อย่างหนาขนาดเหมาะมือนั่งสินหัวสินท้ายให้เรียบร้อยสวยงาม เขาเลือกเอาแขนงปล้องยาวเกือบฟุตก็เพราะว่าเวลายิงจะได้มีแรงดันมากลูกกระสุนพุ่งไปไกลและแม่นยำเหมือนยิงปืนยาว ได้ลำกล้องแล้วจุกเหลาไม้ไผ่เป็นแกนเล็กๆขนาดลอดเข้าไปในลำกล้องได้คลือๆไม่คับไม่หลวม ตรงโคนแกนเหลาให้ใหญ่หน่อยเพราะต้องใส่ลงไปในด้ามแขนงไผ่ที่เป็นมือจับอีกทีซึ่งจะต้องอัดให้แน่นกันหลุด เมื่อเห็นว่าแกนที่เหลานั้นสอดเข้าลำกล้องพอดีดึงเข้าดึงออกไม่ติดขัดแล้วจึงตัดแกนให้สั้นกว่าลำกล้องเกือบนิ้วฟุต
สำเร็จแล้ววะ
จุกนึกกระยิมในใจวิ่งตือออกไปหลังบ้านเก็บลูกปอกระเจาขนาดยัดลงรูอีโบะมาได้กำมือหนึ่ง เขายัดลงไปในลำกล้อง ลูกแรกนี่ยังยิงไม่ได้ต้องเอาลูกที่สองยัดเข้าไปอัดให้แน่นกระแทกแกนเข้าไปแรงๆอากาศในลำกล้องถูกอัดอย่างเร็วมีเสียงดังโบ๊ะ ควันฉุยออกมาจากปากลำกล้อง ลูกปอลูกแรกกระเด็นหวือออกไปหลายวา ลูกที่สองเข้าไปอยู่แทนลูกแรกอยู่ปลายลำกล้องเพื่อรอลูกใหม่อัดอากาศดันออกไป จุกหัวเราะชอบใจ เสียงอีโบะของเขาดังแน่นเหมือนยิงปืนแก๊ป คราวนี้ก็ทดลองเปลี่ยนกระสุนจากลูกปอกระเจามาเป็นกระดาษชุบน้ำแล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆใช้แกนดันเข้าไปกระแทกแรงๆอีกครั้ง มีเสียงดังโบ๊ะเหมือนกันแต่เสียงมันแผ่วเบาเกินไปกระสุนไปไม่ไกลเท่าที่ต้องการ จุกคิดว่าพรุ่งนี้เก็บกระสุนลูกปอไปดวลกับเพื่อนๆดีกว่า เช้าวันรุ่งขึ้นเด็กๆไปโรงเรียนแต่เช้าเก็บกระเป๋าไว้ที่โต๊ะเรียนแล้วคว้าอีโบะเหน็บพุงโดดแผลวไปที่ป่าละเมาะหลังโรงเรียนกระเป๋ากางเกงของแต่ละคนตุงไปด้วยลูกปอทั้งสองข้าง จุกแก้วแก่นเป็นทหารเขมรที่มีกำลังพลมากกว่า ส่วนจอร์จกับเปียเป็นตำรวจตระเวนชายแดนของไทย
เฮ้ยไอ้จุกเอ็งพาพวกไปซุ่มในป่าเดี๋ยวข้าจะออกไปตะเวนแนวชายแดนกับไอ้เปีย
จอร์จสั่ง จุกพาพลพรรคเตรียมซ่อนตัวลอบจู่โจม
เฮ้ยเดี๋ยว
จอร์จนึกขึ้นมาได้
ถ้ากระสุนถูกหัวถือว่าตายนะเว้ยห้ามลุกขึ้นมายิงต่อสู้อีกถ้าถูกขาใครคนนั้นต้องคลานถือว่าบาดเจ็บมีสิทธิ์ยิงได้ถูกส่วนอื่นไม่เป็นไรใครโกหกตกนรก10 ชาติ
จุกพาทหารเขมรเข้าไปที่ป่าละเมาะ เขาทำเป็นส่งภาษาเขมรเอ็ดอึงอยู่พักหนึ่งก็เงียบไป จอร์จกับเปียดึงอีโบะออกจากพุงอัดกระสุนลงในลำกล้องค่อยๆแฝงกายออกลาดตระเวนโดยเดินทิ้งช่วงห่างกันเหมือนกับที่เคยเห็นในหนังขายยา
เวลาคนหน้าถูกยิงคนหลังจะได้ช่วยทันไง
หมวดจอร์จหันมากระซิบกับจ่าเปียตชด.ไทยนำโดยหมวดจอร์จออกลาดตระเวนเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยตามแนวชายแดน โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ กระสุนจากฝ่ายเขมรจุกดังขึ้นติดๆกัน3 นัดซ้อน จากนั้นเสียงอีโบะก็ดังขึ้นหูดับตับไหม้จอร์จกลิ้งตัวหลุนหลุนเบี่ยงออกไปทางซ้ายมือขณะเดียวกันจ่าเปียก็ค่อยๆคลานกระดืบกระดืบเข้าไปหาขอนไม้ที่วางอยู่ข้างหน้าอย่างระมัดระวังหวังยึดเป็นที่กำบังกระสุนจากฝ่ายตรงข้าม ทั้งเขมรจุกและผู้หมวดจอร์จตื่นเต้นกันสุดขีดล้วงลูกกระสุนกันแทบไม่ทัน สักครู่หนึ่งก็มีเสียงร้องโอ้ยมาจากฝ่ายเขมรแสดงว่าถูกกระสุนจากตชด.ไทยเข้าแล้ว ยิงกันจนหมดกระสุนผู้หมวดจอตชด.ไทยปลอดภัยส่วนจ่าเปียคลานต้วมเตี้ยมขาลากท่าทางบาดเจ็บ หมวดจอร์จเดินสำรวจความเสียหายเห็นแก้วกับแก่นนอนคว่ำหน้าอยู่อีโบะอาวุธคู่มือหลุดกระเด็นข้างลำตัวแสดงว่าตายสนิท ส่วนจุกกำลังคลานกระดืบจะหนีเข้าป่าลึก จอร์จตามไปพบพอดีจุกจึงนั่งยกมือประสานไว้บนหัวแสดงอาการยอมแพ้
ตชดไทยชนะทั้งที่มีกำลังน้อยกว่า
หมวดจอร์จประกาศก้อง
ไทยโย
จ่าเปียคลานมาแสดงความยินดี
เขมรที่เหลือเนี่ยยิงทิ้งซะดีไม่หมวด
จ่าเปียขยับอีโบะไปมาทั้งที่ในลำกล้องไม่มีลูกกระสุนเหลือแล้ว
อย่า
หมวดจอร์จยกมือห้าม
เรามันบ้านชิดติดกันค่อยพูดค่อยจากันได้ใช่แล้วใช่แล้ว
เขมรจุกกับพรรคพวกลุกพรวดพราดด้วยความดีใจ
เฮ้ย ว้าเขมรฟังไทยออกเว้ย
เปียกระเซ้าเพื่อนๆทั้งหมดแล้วหัวเราะขึ้นพร้อมกันจากนั้นจึงค่อยแหวกออกมาจากป่าละเมาะหลังโรงเรียนด้วยความเบิกบานใจ บ่ายวันที่อากาศอบอ้าว ปู่ปล่ของเด็กๆในหมู่บ้านเดินถือเสียมและตะขอเหล็กยาววาเศษสวนทางกับกลุ่มของจอร์จเปียแก้วแก่นและจุกมุ่งหน้าออกไปสู่ทุ่งกว้าง
ปูปูไปไหนอะ
เด็กๆล้อมหน้าล้อมหลังพ่อเฒ่าใจดีของหมู่บ้าน หางูเว้ยไอ้หลาน พ่อเฒ่าอารมณ์ดีตอบคำถามเด็ก
ๆพวกผมไปด้วยนะปู่นะ
จอร์จเข้าไปเกาะแขนเปียเข้าไปจับเสียม
ผมถือให้ ตะขอเหล็กนี่ผมถือเอง
จอร์จเอาใจเฒ่าปล่ยยกมือเหี่ยวๆตบหัวเด็กเบาๆไปคนละทีทำท่าตรึกตรอง
นะพวกผมไปด้วยกันแล้วกันนะปู่
แก้วรีบเสริม เออตกลง
ใจยอ
เด็กๆกระโดดโลดเต้นแต่ เฒ่าปล่มองหน้าเด็กๆทีละคนปู่ให้พวกเจ้าไปได้แต่มีข้อแม้ว่าปู่บอกอะไรพวกเจ้าต้องเชื่อฟังอย่าดื้อไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้ งูที่ปู่ไปหาน่ะมันงูพิษทั้งนั้นฉกปุ๊บตายปั๊บเข้าใจไหมไอ้หนู
เข้าใจครับปู่
เด็กๆขานรับเสียงเซ็งแซ่เว้นแต่จุกที่มีท่าทีตื่นกลัว
จุก เอ็งกลัวงูใช่ไหมผู้ชายอะไรวะกลัวงู
จอร์จเอาตะขอเหล็กแหย่สีข้างจุก
ก็ ไม่มีกลัวซะหน่อย
จุกบอกเพื่อนๆด้วยท่าทางหวาดหวาดจนเพื่อนๆหัวเราะกันเกลียว
ถ้าไม่กลัวก็น่าเดิน
จอร์จดันหลังเฒ่าปล่ให้ออกหน้าตัวเองกับเพื่อนๆเดินเรียงแถวตามหลังเป็นระเบียบเหมือนกองทหารเดินสวนสนาม โผล่ออกสู่ทุ่งกว้างแล้วเฒ่าปล่ชะลอฝีเท้าลงหันมาบอกพวกเด็กๆเราจะต้องเดินไปกลางนาเพื่อค้นหารูงูกันละคราวเนี่ย
หนูเอาไหมปู่
เปียนึกถึงหนูนาย่างมันเยิ้มผัดพริกแห้งๆไม่รู้วายเอาสิวะในรูหนูนั่นแหละงูมันชอบเข้าไปนัก
ปู่ เราจะรู้ได้ไงว่ารูไหนมีงูไม่มีงู
แก้วคงจะสงสัย ปู่ปลายของเด็กๆได้ชื่อว่าเป็นหมองูของหมู่บ้านเพียงคนเดียวที่มีความช่ำชองเกี่ยวกับเรื่องนี้ สองมือของแกจับงูมานับไม่ถ้วนย่อมจะรู้อะไรดี
เจอรูซะก่อนแล้วปู่จะสอนให้
เฒ่าปลายดูจะมีความสุขที่เด็กๆมองเห็นคุณค่าของความเป็นหมองูของแกอยู่บ้าง ส่วนเด็กๆก็ภูมิใจตัวเฒ่าปลายไม่ด้อยไปกว่ากันเพราะเฒ่าปลายเปรียบเสมือนวีรบุรุษของพวกเขา ลมทุ่งยามแล้งร้อนเหลือกำลังเปลวแดดเริงระบำยิบยิบแผ่คลื่นความร้อนมากับสายลม
หลานเอ้ยอากาศอย่างนี้แหละที่เขาเรียกร้อนแดดเย็นลมละ
เฒ่าปลายยกชายผ้าขาวม้าซับเหงื่อบนใบหน้าเด็กๆใช้หลังมือปาดเหงื่อทิ้งท่าทางเปลี้ยๆไม่คึกคักเหมือนเก่า เฒ่าปลายเดินไปพบรูงูเข้ารูหนึ่งแกกวักมือเรียกเด็กๆให้เข้ามาดูใกล้ๆ
นี่แหละรูงูละไอ้หนูมันเพิ่งจะเลื้อยเข้าไปเมื่อไม่นานนี่แหละ
เฒ่าปลายใช้มือลูบปากรูงูนั้นไปมา
วิธีสังเกตว่ารูงูหรือรูหนูนะเจ้าดูปากรูเป็นสำคัญ ดูตรงรอยตีนก็รู้ รูหนูนี่มันจะมีรอยตีนอยู่บริเวณปากรูทุกแห่งเพราะเวลาหนูลงรูมันจะวิ่งอย่างเร็ว ตีนของมันก็จะตะกุยดินเป็นรอยเอาไว้
เฒ่าปลายเปิดสอนวิชาชีวิตนอกตำราให้พวกเด็กๆกลางท้องทุ่ง
งูละปู่เป็นไงอ่ะ
จอดเอามือลูบรูงูบ้างเฒ่าปลายให้เด็กๆได้ลองลูบดู
ก็รูงูมันก็เป็นอย่างนี้ไงล่ะ
เฒ่าปลายชี้ให้ดูอีกครั้งเปียสายหน้าไม่เข้าใจ
มันก็จะมันๆแล้วก็มีรอยเป็นทางยาวตั้งแต่ก่อนถึงปากรูโน่นทีละ
เฒ่าปลายหยุดมองหน้าพวกเด็ก
ๆพวกเอ็งรู้ไหมล่ะว่าเพราะอะไร
ไม่มีใครตอบ เด็กๆพากันมองหน้าวีรบุรุษเฒ่าของเขาอย่างเร่งเร้าอยากรู้คำตอบไวๆ เฒ่าปลายหัวเราะ
ก็เพราะงูลำตัวมันยาวมันใช้เลื่อยเลื่อยไปถึงไหนก็เป็นทางยาวไปถึงนั้นเลื่อยเข้าเลื่อยออกทุกวันมันก็เป็นร่องบอกให้รู้ว่านี่คือรูงูยังไง
เฒ่าปลายหัวเราะเมื่อเด็กๆยกหัวแม่โป้งมือให้
ปูปลายยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลย
จุกชมพ่อเฒ่าทำเอาแกหัวเราะลั่นทุ่ง
พวกเอ็งนี่ปากเป็นเอกแท้ๆเชียวโว้ย
เฒ่าปลายชอบใจ แกค่อยๆล้วงมือลงไปในกระเป๋ากางเกงขาก๊วยสีดำหยิบลูกมะนาวออกมาแล้วหย่อนลงไปในรูงูก่อนจะคว้าเสียมขุดดินจักจักลงไปทีละนิดอย่างใจเย็น
ปู งูมันกลัวมะนาวเหรอเปล่าหรอกแล้วเอามะนาวใส่ลงไปมันจะค่อยๆกลิ้งลงไปเรื่อยๆจนถึงก้นรูงูมันจะค่อยๆหดหัวลงไป
เฒ่าปลายขุดลงไปเรื่อยๆจนถึงก้นรูเด็กๆก็เห็นงูนอนขดตัวอวดเกล็ดสีดำเลื่อมพรายหน้าเกรงขามอยู่เต็มหลุมที่เฒ่าปลายขุดลงไป เฒ่าปลายยกนิ้วชี้แตะที่ริมฝีปากทำนองห้ามส่งเสียง สายตาของแกจับจ้องที่งูตาไม่กระพริบ เมื่อกะดูแล้วว่าตรงไหนคือกลางตัวงูแกก็ค่อยๆเอื้อมมือคว้าหมับเข้าไปทันที